อ๋อหน้าชา Oh my god. สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูอีกแล้วในคลิปนี้นะคะ และแล้วก็กลับมาอีก ครั้งสำหรับคลิปที่จะทำการทดลองนะคะ คือคลิปนี้เนี่ย <laughs> ไม่มีสมาธิเลย คือคลิปนี้นะคะ วิธีที่นัตตี้จะเอามาแนะนำทุกคนแล้วก็มาแชร์ให้ทุกๆคนได้รู้นะคะ นี่เป็นวิธีที่นัตตี้นะเคยทำมาตั้งแต่สมัยที่เรียนมหาลัยนะคะ แต่ว่าก็ ห่างหายไปนะคือตอนนั้นนะที่ทำอ่ะคือทำทุกวันช่วงเวลาก่อนแต่งหน้านะคะ แต่ว่ามันก็ห่างหายไปคือมันลืมบ้างมันขี้เกียจบ้างก็เลยแบบไม่ค่อยได้ทำจะมีทำบ้างแบบนานๆครั้งนะคะ ครั้งนี้ก็เลยจะมาทำการถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ แล้วเก็บให้ดูเลยว่าวันที่เริ่มต้นทำและหลังจากผ่านไปประมาณสิบวันน่ะมันมีความแตกต่างกันบ้างหรือเปล่านะคะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินหรือว่าเคยได้เห็นผ่านหูผ่านตาเคยได้อ่านมาบ้างว่าการล้างหน้าด้วยน้ำเย็นเนี่ยมันช่วยในเรื่องของผิวหน้าของเรานะคะ แต่ว่าจะช่วยอะไรยังไงบ้างนะ คลิปนี้นัตตี้จะมาทดลองให้ทุกคนได้ดูกันนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนที่มาดูคลิปนัตตี้เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตัดไปดูก่อนเลยดีกว่านะคะ ตอนที่เริ่มถ่ายตั้งแต่ day one จนถึงวันที่สิบนะคะ จริงๆวันนี้วันที่ถ่ายคลิปนี่เป็นวันที่สิบแล้วนะคะ แต่ต้องขอบอกก่อนนะคะว่านัตตี้ไม่ได้ถ่ายทุกวันนะคะ แต่ว่านัตตี้ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นอะทุกวันบางวันไม่ได้หยิบกล้องมาถ่ายไง เออ โอเค โอเคนะ โอเคนะ <laughs> ตัดภาพไปดูเลยตั้งแต่วันแรกจ้า สวัสดีวันแรกนะคะ วันที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะให้ดูผิวหน้าก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ คือนัตตี้มีรอยแดงจากการกดสิวนะคะ พวกนี้คือเพิ่งจะกดสิวมา มันก็จะมีรอยแดงๆนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะรอดูว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะจ๊ะ สำหรับวิธีการล้างนะคะ คือวันนี้นัตตี้เพิ่งคิดได้เลยว่าอยากจะเริ่มทำทันที แต่ว่าก็ยังไม่มีแบบอุปกรณ์น้ำแข็งก็ยังไม่ได้ไปซื้อ น้ำแข็งก็เหลืออยู่แค่นิดเดียวเอง แต่ว่าก็น่าจะใช้ได้อยู่นะคะ จริงๆต้องมีแบบกะละมังที่มันแบบขนาดที่เราสามารถที่จะแบบเอาหน้าจุ่มลงไปได้ แต่นี่คือไม่มีกะละมังนะคะ หน้าจุ่มได้อยู่ จะเอาน้ำแข็งใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำ จะให้น้ำมันแบบ เย็นเย็นเย็นจัดๆกว่านี้ก่อน แช่ไว้ก่อนแป๊บนึง ก็เวลาที่เราล้างน้ำเย็นนี้ก็คือต้องเป็นหน้าที่สดๆ ยังไม่ได้ทาสกินแคร์หรือว่าไม่มีเมคอัพอะไรใดๆนะคะ ก็คือหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จนะคะ เราก็มาล้างหน้าด้วยน้ำเย็นกัน โอเค ตอนนี้น้ำเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวขอหน้าจุ่ม อืม สดชื่น ขอเนี่ยหน้าจุ่มก่อนนะ หน้าจุ่มไม่ได้มันเล็กเกินไป ลำบากจริงๆ จะไปซื้อกะละมังละ ต่อไปก็เอาราดเลยนะคะ ราดอย่างนี้ก็ได้ อ๋อหน้าชา วิธีนี้นัตตี้เคยใช้ตอนตอนเรียนมหาลัยก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ คือแบบหน้าแบบเป๊ะทั้งวันเลย ถ้าวันไหนที่แบบใช้น้ำเย็นล้างหน้านะ แต่ว่าเราก็ ห่างหายจากการใช้น้ำเย็นล้างหน้ามานานมากๆแล้วเราก็หลงลืมวิธีนี้ไปเนาะพอดีแบบเออมันนึกได้ก็เลยจะกลับมาทำอีกดีกว่านะคะ แล้วก็เป็นการแบบว่าให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะว่า มันดียังไงมันจะเป็นยังไงนะคะหน้ามันก็จะมีสีแบบชมพู ชมพู น้ำแข็งมาทาหน้าเอาน้ำแข็งมาถูหน้านิดนึงนะคะแต่ไม่ไม่ต้องถูนานนะถูแค่แบบว่าผ่านๆก็พอนะคะแค่ถูแป๊บเดียวนี้ก็เย็นจะตายแล้ว สดชื่นกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนกลางคืนนะคะอาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะนี่เป็นหน้าที่สะอาดที่ไม่มีเมคอัพแล้วก็ยังไม่ได้ทาครีมนะคะที่ไปซื้อมาแล้วกับกะละมังอันใหญ่ <laughs> ส่วนน้ำแข็งอ่ะนัตตี้แช่ไว้เนี่ยคือนัตตี้ใส่ถ้วยถ้วยที่แบบใช้ใส่อาหารนะคะแล้วก็ใส่น้ำไว้แล้วก็แช่ไว้ในช่องฟรีซนะคะตอนนี้เป็นน้ำแข็งแล้ว นี่พอล้างน้ำเย็นนี่เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำใส่แล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซอีกพรุ่งนี้เช้าจะได้ใช้นะคะน้ำเย็นจัดมากๆเลยน้ำแข็งเริ่มละลายแล้ว ต้องการหายใจนิดนึงประมาณสิบห้าวิประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ จะตักราดอีกทีหนึ่ง จริงๆไม่ต้องแช่หรอกใช้วิธีการตักราดนี้ ได้สุดละโอ้ my god เสร็จแล้วก็ เช็ดหน้านะคะแล้วก็ ทาครีมนอนได้เลยเจอกันวันพรุ่งนี้กันต่อวันที่สอง ดูสังเกตดูว่าหน้าแดงมากเลย ขออภัยเรื่องเสียงเลมอนด้วยปล่อยเลมอนไม่ได้เพราะเพื่อนมาบ้านเดี๋ยวเลมอนจะไปกัดเพื่อนนะคะตอนนี้แช่น้ำเย็นแล้วนะคือเมื่อคืนเนี้ย กดสิวตรงนี้อีกแล้วพอดีมันแบบเอา cotton bud เอา cotton bud แบบบีบๆออกก็เลยแดงๆนิดนึงนะคะ น้ำแข็งเหลือก้อนเนี่ย น้ำแข็งก้อนใหญ่มากเลย รอยแดงนี่ดีขึ้น สำหรับวันนี้วันที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ไม่ได้นับเลย คือล้างทุกวันเลยนะ ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนนะคะตอนเช้านี่รู้สึกเห็นได้ชัดเลยก็คือว่าการแต่งหน้าเนี่ย คือดีขึ้นแต่งหน้าได้แบบรู้สึกว่ามันติดทนขึ้นแล้วผิวมันแบบดูสดชื่นขึ้นนะคะตอนเช้านะส่วนตอนกลางคืนนะหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จใช่ไหมก่อนทาครีมคือหน้ามันจะตึงแบบ ตึงแบบเงาเปี้ยเลยอะเออเดี๋ยวลองกันต่อนะคะ ถามว่ามันเสียเวลาไหม ที่ต้องทำทุกวัน ก็คือมันก็เพิ่มเวลาในการ ขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ เราต้องมาหาน้ำแข็งหาน้ำแช่เย็นๆ แต่ว่ามันก็โอเคนะที่ว่า มันก็ดีนะ สวัสดีวันนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นวันที่เท่าไหร่เดย์ที่เท่าไหร่แล้ว เพราะว่าไม่ได้นับเลยนะคะ แต่ก็ยังล้างทุกวันอยู่นะคะ ให้ดูหน้าวันนี้นะคะ <coughs> ที่ว่าหน้าวันนี้ โอเคนะ หน้าวันนี้คือดีมากนะ พวกรอยแดงๆต่างๆก็คือแบบหายไปเยอะมากๆเลยนะคะ รอยแดงจากการกดสิว หลังล้างเสร็จหน้ามันก็จะแดงๆแบบนี้แหละนะคะ ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวมันจะหายไปเองนะคะ เช็ดหน้าก่อน จะให้ดูเลยว่าหน้ามันจะแบบ ตึงแล้วก็แบบเรียบเนียนขึ้นนะหลังจากล้างคือดีมากเลยนะ สวัสดีตอนกลางคืนนะคะกำลังจะนอนละ เมื่อกี้ล้างไปแล้วแล้วลืมแล้วลืมหยิบกล้องมาถ่ายนะคะ <laughs> ก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายแล้วมาล้างหัว สดชื่นมากสดชื่นสุดๆนี่คือผิวหลังจากที่ล้างน้ำเย็นทันทีนะคะผิวมันจะแบบว่าเรียบๆเนียนๆแล้วมันก็จะแบบตึงๆอ่ะเห็นปะ มันจะตึงๆเงาๆอ่ะค่ะทุกคนอย่างเงี้ยคือมันดีมากๆเลย นี่หน้ายังชมพูชมพูชมพูอยู่เลย กลับมาในวันนี้นะคะเราจะมาสรุปผลกันนะจ๊ะหลังจากที่ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นมาครบสิบวันก็วิธีนี้เนี่ยนัตตี้เคยใช้มาตั้งแต่สมัยมหาลัยคือตอนมหาลัยอ่ะใช้ตอนเช้าก่อนแต่งหน้านะคะแล้วรู้สึกเลยว่าหน้ามันแบบว่ามันแต่งหน้าแบบติดทนขึ้นแล้วก็หน้าแบบเรียบเนียนขึ้นนะคะนัตตี้ก็เลยเอาวิธีนี้มาใช้ในตอนนี้อีกนะคะว่าจะได้ผลดีเหมือนกันกับตอนนู้นหรือเปล่าเพราะตอนนู้นก็ผ่านมาหลายปี <laughs> หลายปีแล้วนะคะเกือบสิบปีได้นะคะโอเคมาพูดถึงความรู้สึกส่วนตัวก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของประโยชน์นะคะว่าล้างหน้าน้ำเย็นนี้ช่วยในเรื่องอะไรบ้างมีข้อดีไงบ้างนะคะตอนแรกนะคะวันแรกที่นัตตี้เริ่มที่จะทดลองใช้วิธีนี้นะคะจะเห็นว่าหน้านัตตี้มันจะมีแบบว่ารอยแบบ จุดๆที่เป็นรอยแดงจากการกดสิวนะคะมันจะเป็นเออจุดๆแดงๆนิดนึงในช่วงบริเวณแก้มตรงนี้แก้มตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็จะมีตรงคางแบบนิดหน่อยนะคะก็จะเป็นแบบจากการกดสิวเป็นเรื่องปกติที่หลังจากกดสิวก็จะมีรอยแดงการที่เพิ่มเสริมในส่วนของล้างหน้าด้วยน้ำเย็นเข้ามาเนี่ยมันทำให้รอยแดงจากสิวนี่หายไวมากนะคะแล้วก็ทำให้การอักเสบของสิวของผิวเราเนี่ยมันดีขึ้นมากๆนะคะนี่เป็นข้อดีที่เห็นได้แบบชัดมากๆเลยจะเห็นว่าวันแรกที่ ล้างหน้าเนี่ยยังมีจุดอยู่ แล้วอีกแบบอีกไม่กี่วันนะคะ จุดคือจุดแดงๆอ่ะมันเริ่มแบบว่าจางลงแบบเห็นได้ชัดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะ ตอนเช้านะ ล้างก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ ช่วยทำให้เครื่องสำอางติดทนหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ความมันระหว่างวันนี่ลดลงเยอะมากนะคะอ่าทำไมถึงแต่งหน้าติดทนขึ้นนะคะ เวลาที่เราล้างหน้าด้วยน้ำเย็นเนี่ยมันจะเหมือนผิวเราอ่ะมันตึงขึ้นค่ะ มันตึงมันมีความแบบตึงเด้งขึ้น แล้วก็ผิวเนี่ยมันโดนน้ำเย็นใช่ปะมันก็จะมีความแบบเรียบเนียนขึ้น พอเราล้างหน้าเสร็จแล้วไปแต่งหน้าเนี่ยหน้ามันจะแต่งง่ายลื่นขึ้นเกลี่ยอะไรก็ง่ายขึ้นแล้วผิวมันแบบรู้สึกแบบเฟรชมันสดชื่นอ่ะมันเย็นนะเข้าใจปะเออมาพูดถึงในส่วนของตอนเย็นกันบ้างนะคะ ก็คือว่าเวลาที่เราล้างหน้าก่อนที่เราจะทาสกินแคร์ก่อนนอนใช่ไหมอ่านัตตี้ส่วนตัวนะคะนัตตี้รู้สึกว่าเวลาที่ผิวมันโดนน้ำเย็นมากๆเลยมันจะมีความชา มันจะมีความแบบว่าเหมือนได้ spark ผิวอะเป็นการแบบปลุกผิวว่าเฮ้ยเธอจ๋าฉันกำลังจะเพิ่มเติมในส่วนของวิตามินเข้าสู่ผิวนะ พร้อมนะคะ เตรียมพร้อมรับวิตามินเข้าสู่ผิวนะคะ การทาครีมการบำรุงผิวเนี่ยมันก็มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนตัวที่ตี้รู้สึกผิวตึงเออผิวมีความตึง ตึงแบบตึงขึ้นเงาเออชุ่มฉ่ำประมาณนั้นแหละ นี่คือระยะเวลาที่ใช้มา สิบ วัน เดี๋ยวเราไปดูเปรียบเทียบเลยดีกว่านะคะ day วัน แล้วก็ day สิบ นะคะ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงกันบ้างนะคะ วันที่หนึ่งนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าผิวหน้าเนี่ย คือผิวหน้านัตตี้มันไม่ได้ค่อยมีปัญหาอะไรมากในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าก็จะมีแบบสิวอุดตันขึ้นบ้างเป็นเรื่องปกติแล้วสำหรับคนที่ผิวมันแล้วก็ต้องแต่งหน้าเป็นประจำกดๆออกไปนะคะ เวลาที่กดมันก็จะมีรอยแดงนะ พอมีรอยแดงแล้วมาใช้น้ำเย็นล้างหน้า มันก็จะทำให้รอยแดงนี่หายลงเร็วขึ้น เปรียบเทียบนะคะ Day วัน กับ Day สิบ นะคะ จะเห็นว่าตรงหน้าที่มันเป็นจุดๆอ่ะ มันหายไปค่อนข้างแตกต่างเลยนะคะ นี่แค่สิบวัน อืม นี่แค่สิบวันเอง โอเค ได้เห็นกันไปแล้วนะคะสำหรับ สิบ วันกับการใช้น้ำเย็นล้างหน้านะคะ แต่ว่าวิธีการล้างหน้าน่ะ day one day one day two นะมันยังมันยังแบบว่าไม่เข้าร่องเข้ารอย มันยังดูงงๆอยู่ว่าเอ๊ะฉันจะล้างหน้ายังไงนะคะ แต่ว่าที่ดีที่สุดก็คือใช้ขันน่ะค่อยๆลาด ค่อยๆลาดไปนะคะ แต่ว่าจริงๆก็ถ้าใครสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นก็ได้นะคะ หรือว่าสะดวกเอาหน้าจุ่มก็ได้ก็แล้วแต่เลยนะคะ เรามาดูประโยชน์ของการล้างหน้าด้วยน้ำเย็นกันเถอะนะคะ ก่อนที่นัตตี้จะใช้วิธีนี้นัตตี้ก็ไป search หาใน Google มานะคะ ว่ามันมีส่วนช่วยยังไงบ้าง มีข้อดียังไงบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขน แน่นอนว่าความเย็นนะคะ ความเย็นเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนของเรา ข้อสองนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดสิวนะคะ ลดสิวในที่นี้นะคะ ส่วนตัวไม่ มันไม่ได้แบบว่าไปช่วยในเรื่องของการลดสิวอุดตันอะไรอย่างนี้นะ แต่โดยส่วนตัวของนัตตี้นะคะ ก็คือช่วยลดในเรื่องของรอยแดงจากสิวนะคะ ลดในเรื่องของการอักเสบของสิว สิวที่มันแบบว่ากำลังแบบเจ็บๆกำลังอักเสบนะคะ น้ำเย็นก็จะช่วยบรรเทาในเรื่องของการอักเสบลงด้วย แต่น้ำเย็นไม่ได้ช่วยในการลดสิวแบบลดลดไม่ให้สิวขึ้น อันนี้คือไม่ใช่นะคะ ลดความมันบนใบหน้านะคะ อันนี้ Google เขาบอกมานะตี้อ่านตามเขานะคะ เขาบอกว่าเนื่องจากการล้างหน้าด้วยน้ำเย็นเนี่ยจะทำให้รูขุมขนของเรานี่กระชับขึ้น ส่งผลให้น้ำมันบนใบหน้านี้ออกมาน้อยนะคะ ดังนั้นระหว่างวันหน้าก็จะไม่ค่อยมัน แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าช่วยทำให้แต่งหน้าได้เนียนขึ้น แล้วก็เครื่องสำอางติดทนขึ้น อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ หลังจากที่นัตตี้ใช้น้ำเย็นล้างหน้าแล้วเนี่ยนัตตี้ไม่ได้ใช้กระดาษซับมันซับหน้าเลย ไม่ได้เติมในส่วนของผิวหน้าเลยนะคะ มีแค่เติมปากนะคะ เพราะว่าเป็นคนกินเก่งนะจ๊ะ <laughs> ดังนั้นหากล้างหน้าเสร็จใหม่ๆแล้วมาแต่งหน้าจะทำให้การแต่งหน้านี่ง่ายมากขึ้น อย่างเช่นการลงรองพื้นได้เนียนกริบ เกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบ นอกจากนั้นทำให้เครื่องสำอางติดทนนานขึ้นอีกด้วย และอีกอย่างหนึ่งที่เห็นนะคะ นั่นก็คือลดอาการหน้าบวมนะคะ วันไหนที่เราหน้ารู้สึกหน้าบวมๆมาเอ่อเมื่อวานกินเค็มมาหรือเปล่า หรือว่ารู้สึกแบบตาบวมๆนะคะ อย่างนัตตี้ก็ตาบวมทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ร้องไห้ <laughs> มีข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ เขาบอกว่าน้ำแข็งใช้แทนน้ำเย็นได้หรือไม่ อ่า บางคนขี้เกียจไง ขี้เกียจเอาน้ำแข็งไปแช่น้ำ เอาน้ำ เอา เอาน้ำแข็งมาถูหน้าเลยแล้วกันนะคะ ถามว่าใช้ได้ไหม ก็คือ ก็ใช้ได้อยู่ สังเกตเลยว่าถ้าเราแช่นานๆนานเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ผิวของเราแดง แล้วมันอาจจะเกิดแบบการระคายเคือง หรืออาจจะเกิดแบบน้ำแข็งกัดหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้หรือเปล่า นัตตี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็จริง แต่ว่ามันอาจจะนั่นแหละนะคะ อาจจะแบบว่าส่งผลให้ผิวของเรามันเสียสมดุลไปได้มากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะแบบใช้น้ำแข็งในการแบบถูหน้าก็ไม่ต้องแบบนานเกิน ไม่ต้องแช่แบบนานเกินนะคะ แต่ส่วนตัวนะคะนัตตี้ก็ยังคงชอบการใช้น้ำแข็งแช่น้ำแล้วก็ใช้น้ำน่ะราดเอามากกว่า เพราะว่านัตตี้รู้สึกว่ามันแบบมันทั่วถึงมากกว่า มันเป็นวิธีที่ทุกคนสามารถลองได้ทุกคนจริงๆ ทุกวัยจริงๆ สามารถลองได้สำหรับวิธีนี้ลองเอาไปใช้ดูแล้วกันนะคะ ถ้าใครที่ใช้แล้วเห็นผลเป็นยังไงมีข้อดีหรือว่ามีข้อเสียยังไงนี่ก็เอามารีวิวบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะนะคะนัตตี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าคนอื่นเนี่ยที่มีสภาพผิวที่แตกต่างจากนัตตี้นะคะนัตตี้เป็นคนที่สภาพผิวที่มันนะคะ ผิวมันมากๆนะคะ แล้วก็มีสิวขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ได้ผลดีสำหรับตัวนัตตี้นะคะ ก็โอเค happy มากๆ ก็ยังยังจะคงใช้วิธีนี้ต่อไปสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชมคลิปนัตตี้นะคะ เจอกันได้ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เมื่อเช้าก็ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ทาครีมบำรุงหนึ่งตัวนะคะ ทากันแดดแล้วก็ต่อด้วยแป้งฝุ่นเลย ไม่ได้ลงรองพื้นนะคะ ก็คือก็ผิวก็คือแบบดีอยู่แล้วเนาะ